ให้พระประสงค์ที่องค์เอกอัครศาสนูปถัมภ์
ครับ
ที่พระองค์ท่านตั้งชื่อจิตตภาวัน จิตตภาวันแปลว่าการเจริญแห่งจิตหรือพัฒนาทางจิตเนี่ยได้สมบูรณ์ในความสมบูรณ์แห่งความเป็นจิตตภาวัน
ครับ ครับ
สมควรเป็นวัด
ครับ
จึงได้นามว่าวัดจิตตภาวัน
ซึ่งการตั้งขึ้นเป็นวัดอย่างสมบูรณ์โดยกฎหมายเนี่ยได้เกิดขึ้นเมื่อ
เมื่อปีที่แล้วนี่
ปีที่แล้วท่านผู้ชมก็ประมาณสักเดือน
นี่ครบ นี่ตมารับตำแหน่งมา1 ปีกับ 2 เดือน
1 ปี 2 เดือน
รับตำแหน่ง1 ปี 2 เดือน
ก็เป็นวัดประมาณปี
ปี
เศษนะ
เศษเท่านั้นเอง
ปีเศษท่านผู้ชมครับสมบูรณ์เป็นวัดในบวรพุทธศาสนาตามกฎหมาย ทีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการ
ทีนี้ก่อนหน้านั้นที่ตรงนี้ทางจังหวัดทางหลวงพ่อเจ้าหน้าจังหวัดทางเจ้าอำเภอท่านก็ให้บันทึกไว้เป็นที่พักสงฆ์
ต่อยอด ครับ ครับ ครับ
จิตตภาวันไว้ก่อน
ครับ
ซึ่งเพราะมีพระมาอยู่
ครับ
อันที่ไหนมีพระมาอยู่เนี่ยพระจะต้องมีที่สังกัด
ครับ
นะถ้าไม่เป็นวัดพระถ้าไม่เป็นที่พักสงฆ์ถ้าไม่เป็นวัดพระก็ไม่มีสังกัดพระต้องอยู่วัด
ครับ ครับ ฉะนั้นณขณะนี้พระสงฆ์มา
ก็ต้องโอนมาสังกัด
จำพรรษามาพักมาต่างๆก็ถือว่าเป็นวัดแล้ว
เป็นวัด เป็นวัดแล้ว
นะครับนี่ก็ประกาศให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกัน
เรียบร้อย